นักท่องเที่ยวนี่ก็เลือกใช้บริการแกร็บนะครับผมนะ ครับ เพราะว่าจะบอกราคาแล้วครับผม อย่างชัดเจนนะครับผมนะ นี่ครับผม สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมกะอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมนะ นี่ครับผม จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับผมนะ ใช้บริการเยอะจริงๆ นะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม โอ้โห จุดที่จะเป็นรถของพี่แกร็บนะครับผมนะ นี่ครับ จุดนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติแบบว่ามาขึ้นรถกันนะครับผมนะ นี่ครับผม จุดรับนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวก็มารอกันตรงจุดนี้นะครับผมนะ เพื่อจะขึ้นรถนะครับ เยอะมากครับผม นี่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นพวกแท็กซี่นะครับผมนะ นี่ครับผม ก็จะมีจุดที่รอรถตู้ด้วยก็มีนะครับผม ตรงเต็นท์สีขาวนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ มายืนรอกันนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ครึกครื้นนะครับผม ช่วงเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ นี่นะครับผม เขาก็จะมารอรถกันนะครับผม แล้วรถก็ต่อคิวไปนู่นนะครับ คิวยาวมากนะครับผมนะ สำหรับรถที่มารับนักท่องเที่ยวนะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวนี่ก็เลือกใช้บริการแกร็บนะครับผมนะ นะครับ เพราะว่าจะบอกราคาแล้วครับผม อย่างชัดเจนนะครับผมนะ นี่ครับผม ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จอดรถทัวร์นะครับผม ก็จะมีอยู่หลายคันเลยนะครับผมนะ ที่มาจอดรอนักท่องเที่ยวนะครับผม นะครับ จะบรรจุอยู่ที่ 42 คนนะครับผมนะ รถคันสีแดงนี่นะครับ 42 คนนี่ก็เยอะนะครับผมนะ แต่ละเที่ยวนี่ 42 วันหนึ่งได้ประมาณ 10 เที่ยวหรือว่า 10 20 เที่ยวนะครับผม โอ้โห ถล่มทลายเลยนะครับผม รายได้เมืองไทยนะครับ นี่ครับ เป็นรถเมล์นะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ รถทัวร์นะครับ ขอโทษนะครับ พูดผิด <laughs> ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมนะ ทำความสะอาดนะครับผม ทำให้สถานีสนามบินเมืองไทย เฮ้ย สนามบินเมืองไทยนี่สะอาด พูดแต่สถานีสงสัยติดรถนะครับ <laughs> นะครับ เป็นทัวร์ชาวจีนนะครับผม สถานีเขาก็จะมีแม่บ้านนะครับ แล้วก็พนักงานต่างๆนะครับผมนะ ทุกตำแหน่งเลยนะครับผม ก็จะปฏิบัติงานได้ดีจริงๆนะครับ จุดที่จอดแท็กซี่นะครับผม จุดนี้จอดรถทัวร์นะครับ นะครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ นักท่องเที่ยวก็ข้ามถนนมานะครับผมนะ นี่ครับ ขึ้นไปรถทัวร์กันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ด้วยรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่สถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับผม ตอนนี้ต้อมก็มาอยู่ที่จุดที่ซื้อตั๋วกันแล้วนะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ต่อแถวกันนะครับผม ต่อแถวกันซื้อตั๋วโดยสารนะครับ นี่ การเดินทางที่สะดวกสบายนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ชั้นใต้ดินนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตซื้อตั๋วก่อนนะครับ ตอนนี้ต้อมกะลงมาอยู่ที่ชั้นใต้ดินของสถานีสุวรรณภูมินะครับผมนะ รถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับผม นะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าก็มาแล้วนะครับผมนะ เราต้องรอนะครับผมนะ รอเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟก่อนนะครับผม ค่อยเข้าไปนะครับ นี่ครับผม นักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยรถไฟนะครับ มากันเยอะนะครับผม เราต้องรอให้เจ้าหน้าที่เคลียร์ข้างในก่อนนะครับผมนะ เพราะว่ามันเป็นขบวนสุดท้ายนะครับผม นี่ครับ สถานีก็จะมีอยู่แปดสถานีนะครับผมนะ จากสุวรรณภูมิไปที่พญาไทนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่ที่สถานีนะครับผมนะ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจตราด้านในก่อนนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเข้าช่องนี้นะครับผม นี่ครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับผมนะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ